วันนี้มารีวิวตัวนี้ครับ นี่กรอง Flex การันตี one year นี่มี คิว อาร์ code สำหรับแบบว่าสแกนด้วยว่ากลัวเจอของปลอมอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวผ้าก็จะเป็นผ้า Matrix Fabric Technology ผ้าใยสังเคราะห์ชนิดพิเศษ ตรงใยมันน่ะจะเป็นเหมือนกับอลูมิเนียมด้วย เพื่อคงไว้ซึ่งอะไรนะรูปแบบของตัวผ้ากรองที่มันมันจะมันจะไม่ยู่อะเวลาที่โดนอากาศดูดเยอะๆอะไรเงี้ย มันล้างน้ำได้นะครับ ก็ประมาณเห็นเขาว่าประมาณสิบครั้ง ก็คุ้มไหมกรองธรรมดามันอยู่ประมาณร้อยหกสิบ ร้อยแปดสิบใช่ไหมเออ แล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนกันทุกๆ เท่าไหร่หมื่นสองพันโลมั้งหรือไง แต่ผมว่ามันตันแล้วนะตอนนั้นเนี่ยรถผมวิ่งไปพันสี่ร้อยโลนะครับ เดี๋ยวมาดูสภาพกรองกัน แต่ผมว่ามันก็คงไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่กรองอ่ะผมบอกเลยว่ามันจะมีอาการแบบ ถ้าเป็นกรองกระดาษของเดิมนะ มันจะมีอาการแบบว่าดำๆเป็นเขม่า แล้วพอมันตันปั๊บเวลามันโดนลมดูดเยอะๆ กระดาษมันจะยู่ทำให้ทำให้อากาศที่จะเข้าอ่ะมันเข้าได้ยากขึ้นไม่เหมือนกรองพวกนี้นะครับ นี่หน้าตา ราคาผมได้มาใน Shopee มันเก้าร้อยแปดสิบใช่ไหม แต่ว่ากดโค้ดลดไปนู่นนี่เหลืออยู่ประมาณแปดร้อยนะครับ ขนาดผ้ากว้างกว่าปกติทั่วไปสองเท่า ก็คือมันจะกว้างกว่าผ้าเดิมนะ ก็ยี่ห้อนี้เขาทำในรถยนต์มานานแล้วนะแกะดูดีกว่านะครับ หน้าตากรองเป็นไงให้ดู มีคู่มืออะไรไหม มีอ่ะมีแบบทั่วไปกับแบบ flex ทั่วไปเล็กๆหนึ่งเซนอันนี้ก็แบบว่า สองจุดห้า เซนนิ้วหนึ่ง กว้างกว่าถี่กว่าสูงกว่า หมายความว่าไงอากาศมันจะเข้าได้เยอะกว่า เพราะว่าผ้ากรองมันกว้างนะครับ ก็พอผ้ากรองมันกว้างมันก็เท่ากับอะไรอ่ะ อากาศเข้าเยอะ ออกซิเจนเข้าเยอะ เผาไหม้ดีขึ้นนะครับ ตรงนี้ก็จะมีให้ขูด เพื่อที่จะแบบว่าดูรับประกันสินค้า เดี๋ยวผมค่อยไปขูดนะ อันนี้เป็นผ้ากรองของ Flex อย่างที่เขาบอก สองจุดห้า เซนก็จริงนะ เนี่ยเห็นไหมหนานะ เนี่ย เออ หนาจริง หนาจริง แล้วก็ตัวเนื้อผ้าก็ดูดีครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบที่ผมบอกว่าเป็นตะแกรงอลูมิเนียม มันจะไม่เป็นสนิม เนื้อตรงนี้ก็ดูงานดูดีอ่ะ เออ ใช้ได้เลยอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนกันนะครับ แล้วมีให้อะไรอีก ให้นี้เนี่ย Flex Ultimate Performance ก็เดี๋ยวเอาไปติด ไปติดปี๊บแล้วกัน ข้างหลังผม เห็นไหมอ่า คันใหม่ของบ้านนะครับ พี่หลาม พี่หลาม ซอนเทส สามหกแปด จี ส่วนอีกคันจอดอยู่โน่นโน่น <laughs> วางของนะ Honda ซี ที นะครับ อ่ะ เดี๋ยวแกะกันดีกว่า เวลาแกะเหรอ ก็มีน็อตยึดตรงนี้ หลายตัวอยู่อะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็ตรงนี้ข้างในแปด ต้องเอาตรงนี้ออก ดูใกล้ๆครับ ก็ ต้องเปิดเอานี้ออกดันเอามือดันข้างหลัง ออกมาแล้วนะ มันจะมีน็อตอยู่ตรงนี้เราสามารถที่จะเอาไขควงแหย่เข้าไปได้เลย จะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องไอ้นี่ ไม่ต้อง แต่จริงๆผมว่ามันก็ได้นะเนี่ยนะ นี่มีสายบังอยู่ เนี่ยแค่นี้ก็ได้ไม่เห็นจะต้องแหย่เลยหรือต้องแหย่วะ เออเว้ย อ่ะนี่ไง แหย่ดีกว่า เนี่ยผมไขออกแล้ว เดี๋ยวน็อตตัวอื่นผมใช้สว่านใช้ไขควงไฟฟ้าเพราะว่าอันนี้มัน มันยาวไม่ถึงอะไขควงไฟฟ้าผมอะ เดี๋ยวผมไขไว้ก่อน แย่ๆไว้ก่อนผมไขตัวอื่นออกให้หมดก่อนแล้วพอถึงตรงนี้แล้วผมค่อยเอามือกดแล้วดึงออกนะครับ เนี่ยเครื่องมือช่าง มีไว้ก็ดีนะตัวนี้เป็นของมาซารุราคาไม่แพง เจ็ดแปดร้อยนะเป็นหัวสว่านได้ด้วยนะครับมันมีตัวสว่านหัวมาถอดเข้าถอดออกได้นะ อันนี้ก็ง่าย ปรับ torque ได้ ผมปรับ torque ไป โอ้ขันมาแน่นอยู่นะ โอเค โอเค เนี่ยคือถอดออกมาหมดละหนึ่งสอง สาม สี่ห้าหกเจ็ด เดี๋ยวตัวนั้นตัวที่แปดนะเราก็ แหย่ไว้ แล้วก็ เอามือกดไว้กันน็อตหลุด อืม แล้วก็ยกออก อืมอย่างนี้กันน็อตหลุด เช็คสภาพนะ อันนี้มันดูดอากาศเข้าไปก็จะสกปรกอยู่แล้วนะ น็อตเท่ากันทุกตัวนะครับสังเกตดูนี่ ผ่านไป หนึ่งพันโลข้างหลังยังมีดำๆ แล้วก็เวลาอากาศมันดูดเข้าไปแรงๆพวกผ้ากระดาษมันจะย้วย พอยุ่มากๆเนี่ยอ่าเขาเรียกว่าอากาศก็จะโฟลว์เข้ายากขึ้น นะครับ เดี๋ยวถอดน็อตออก เปลี่ยนกัน มีกี่ตัวเนี่ยตรงเนี้ย หนึ่งสอง สามตัวเอง โอ้น็อตตรงนี้ต้องต้องใช้ ต้องใช้ไขควงยาว ก็เดี๋ยวไปลองขี่กันนะผมก็ ไปลองขี่ตอนเย็นแล้วกันตอนนี้แดดร้อนไม่ไหว จริงถ้าเป็นพวกไขควงตุ้มก็จะดีนะผมเอาไอ้นี่ดีกว่า ผมมีไขควงยาวเหมือนกันได้ป่าวะ เอออย่างนี้ดีกว่าไขควงยาวนี่เห็นไหม มีไขควงยาวเหมือนกันผมแล้วก็มีตัวนี้นี่หัวให้เปลี่ยนเห็นนะ เปลี่ยน เอาหัวน็อตลงมา ง่ายเป็นแม่เหล็กด้วยเนี่ย นะเนี่ยเวลาพลิกปุ๊บนี่เป็นไง อืมอย่างนี้ดีกว่าครับยาวเบื้อยเลย โอเค แล้วก็แกะไส้กรองมาดูกัน เนี่ยข้างในเขาจะเป็นแบบเนี้ยเป็นตะข่ายใช่ไหมถ้าสังเกตดูจะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างค่อนข้างจะอั้นนะ ค่อนข้างอั้นนะ ส่วนความหนาของผ้าผมว่าก็น่าจะพอกันก็คือหนึ่งนิ้วนะตรงเนี้ยกองกระดาษ แต่ว่าเนื่องจากมันเป็นกระดาษอะ เวลามันโดนอากาศอัดเข้าไปแรงๆมันจะย้วย ผมให้ดูข้างในนะ มีผ้ากรองแท้ ไม่มีไม่มีฝุ่น ไม่มีเลย จะเรียกว่ามีก็เป็นแค่เขม่าเล็กๆกันนะ ไม่มีแห้งสนิทนะครับ อ่าเราเอาอันนี้ใส่เข้าไป นี่ ปึ๊บ ของแต่งของแต่ง ปึ๊บ ลองดูสิ แต่ว่าถ้าของศูนย์เนี่ยอันนี้จะเป็นพลาสติกแข็ง อันนี้จะแบบ ให้ตัวได้ เหมือนเป็นยางอ่ะ โอเค จัดระเบียบนิดนึง เพราะว่ามันจะมีตำแหน่งยึดเนาะ โอเคแล้วก็ที่เหลืออีกตัว ตรงนี้ เนี่ยข้างในดูดิ ดำปีเลย เฉพาะตรงนี้นะดำเลยอ่ะเดี๋ยวผมเอาผ้ามาเช็ดดีกว่า อ่ะจากนั้นประกอบฝาครับ ประกอบฝาก็จัดระเบียบสายจัดระเบียบให้ดีๆนะอย่าไปใส่แบบปีนเข้าไปนะเดี๋ยวมันครอบไม่สนิท ผมก็ ขันตัวอื่นๆไปก่อน อืม โอเคน็อตตัวสุดท้ายครับ ยากนิดนึง ลองฟังเสียงเครื่องกันหน่อยดีกว่า เสียงเครื่องก็ไม่ได้ต่างนะ ลองทดสอบกันดูครับว่าเป็นยังไงบ้าง จากที่ลองเนี่ยคือถ้า ไม่ได้บิดลากรอบอะไรขึ้นไปอ่ะรถมันยังไม่มีอาการ ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลง ว่ามันเร็วขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เหมือนเดิม แต่ถ้าเผื่อเมื่อไรก็ตามที่เราแบบว่าเราลากขึ้นไปอ่ะ โอ้ยมันมาเร็วขึ้นจริง มันมาเร็วขึ้นจริงแต่พอเราลากรอบขึ้นไปเยอะๆหน่อยอ่ะมันพุ่งออกไปเลย อ่าเดี๋ยวมาลองกันครับ แต่ผมบอกเลยมันพุ่งเร็วมากนะมันแบบปุ๊ดปุ๊ดปุ๊ดขึ้นไปเลยอ่ะ คือถ้าบิดแค่นี้ไม่มีอะไร แต่ถ้ากระแทกคันเร่งขึ้นไปเนี่ยแบบโอ้โหมาเลยอ่ะเนี่ยผมยังไม่ได้บิดเยอะด้วยนะ เนี่ยกดปุ๊บพุ่งขึ้นไปเลย ดูเอาดิ โอ้ยอัตราเร่งดี เนี่ยแป๊บเดียวเก้าสิบกว่าผมไม่ได้บิดเยอะด้วยนะ ฟีลลิ่งแรกนะ ตอนบิดคันเร่งออกไปอ่ะรถมันพุ่งออกไปเลยพุ่งออกไปแบบว่า มันมันลากออกไปเลยอ่ะคือผิด feel จากที่ผมขี่แต่เดิมของของเดิมคือพอเติมคันเร่งไปแล้วมันก็จะค่อยๆไปใช่ไหมอันนี้คือแบบเติมปุ๊บแล้วมันก็ไหลต่อออกไปเลยอ่ะโดยไม่ได้โดยไม่ได้บิดคันเร่งเพิ่มอ่ะ ยอมรับว่าไอ้ตัว กรองอากาศ โอเคนะ Flex ถือว่าโอเคเลยนะ ก็ ราคาถามว่าแรงไหมก็มันมันล้างได้สิบครั้งอ่ะเพราะฉะนั้นก็ถือว่าใช้ยาวๆ นะครับก็ไม่ผิดครับจากที่เขาทดสอบกันมาว่าพอ Air Flow ดีขึ้นแรงม้าเยอะขึ้น อัตราเร่งก็จะดีขึ้นนะครับรู้สึกได้ทันทีเลยจริงๆมันจะมี option อย่างอื่นอีกนะอย่างเช่นพวก อะไรอ่ะพวกหัวเทียนแต่หัวเทียนนั้นผมเฉยๆนะไม่ค่อยเท่าไหร่ ถ้าจะมีอีกก็คงเป็นพวกชุดส่งกำลังก็คือชามคลัตช์กับตัวคลัตช์ซึ่งผมรอก่อนอาจจะติดของ MOZA นะครับ ซึ่งชามคลัตช์ ชามคลัตช์หลังนะไม่ใช่คลัตช์หน้านะไม่ใช่ลูกไม่ใช่ไม่ใช่เม็ดนะ ก็คงจะเปลี่ยนเพราะว่า มันมันจะเป็นชามคลัตช์ที่เขาทำ balancing มาแล้วแล้วก็เหมือนเขาทำยิงทรายด้านในให้มันหยาบพอผ้าคลัตช์มันจับอ่ะมันจะทำให้จับแล้วมันมันส่งกำลังได้ดีเพราะของเดิมเนี่ยชามคลัตช์มันจะค่อนข้างสะดุด ใช้ไปสักพักหนึ่งอ่ะมันก็สะดุดแล้วก็ชามคลัตช์เดิมมันจะไม่ได้เจาะ รูเอาไว้สักเท่าไหร่มันจะมันมันจะอมร้อนอะแล้วก็มันจะระบายพวกเศษฝุ่นผ้าคลัตช์ออกมาไม่ได้นะครับตัว Moza มันเจาะไว้แบบโหดีเลยอะงานดีประมาณพันนิดๆแต่ว่าช่วงนี้ของหมดนะครับถ้าจะมีก็จะเป็นตัวที่เป็นอลูมิเนียมฟอสซึ่งมัน สองพัน กว่าบาทเลยผมว่ามัน เกินเลยไปไม่เอานะครับ แล้วก็จะมีผ้าคลัตช์คาร์บอนซึ่ง เห็นหลายคนเขาก็บอกว่า มันจะกระชากตัว ซึ่งอาจจะไม่ work คงผมว่าผมคงซื้อแค่ชามคลัตช์ธรรมดา แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนแค่นั้นก็น่าจะพอแล้วนะประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับสำหรับกรองอากาศ Flex ซึ่งผมว่า work มาก เป็นแบบนี้นะผมว่าเดี๋ยวคงหากรองอากาศเอามาใส่ตัวมอไซค์คันอื่นผมด้วยก็น่าจะดีนะเออไว้รอดูก่อนว่าเขามีทำมาหรือเปล่าผมว่าเร็วๆนี้เขาคงใส่ Zontes อะแน่ๆเลยชัวร์เลยแต่ ซี ที ผมมองแล้วนะไม่มีเลยอะ <laughs> หรือว่ามีมันมีกรองที่เทียบได้เปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ Easy Easy หกสามเก้าห้า นะครับเพื่อนคนไหนสนใจว่าซื้อที่ไหนดูที่ตะกร้าได้เลยผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ วันนี้ฝากไว้ประมาณนี้สวัสดีครับ